สวัสดีค่ะ ว่าที่เรือตรีหญิงเพ็ญพิชารัชตาภิรักษ์ ขอสรุปสถานการณ์ความมั่นคงทางทะเล ประจำวันที่ 4 เมษายน 2565 กองทัพรัสเซียโจมตีคลังน้ำมัน 3 แห่งของยูเครน ใกล้เมืองโอเดสซา ริมชายฝั่งทะเลดำ กองทัพรัสเซียปฏิบัติการโจมตีด้วยขีปนาวุธร่อนที่มีความแม่นยำสูงจากทางอากาศและทางทะเล ต่อเป้าหมายซึ่งเป็นโรงกลั่นน้ำมันและคลังน้ำมันอีก 3 แห่ง ใกล้กับเมืองโอเดสซา ริมชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของทะเลดำ โดยระบุว่ายูเครนใช้สถานที่เหล่านั้นเพื่อเสริมกองกำลังใกล้กับเมืองมิโคลาอิฟที่อยู่ใกล้กับเมืองโอเดสซา ซึ่งเป็นที่ตั้งฐานทัพเรือขนาดใหญ่ที่สุดของกองทัพยูเครน นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ยืนยันไม่ต้องการให้ต่างชาติเข้ามาตั้งฐานทัพในประเทศ สมเด็จฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชา แถลงระหว่างการตรวจความคืบหน้าโครงการสร้างสนามบินนานาชาติเสียมเรียบอังกอร์ ในจังหวัดเสียมเรียบ โดยระบุว่าท่าอากาศยานนานาชาติเสียมเรียบอังกอร์แห่งใหม่ ไม่ได้สร้างเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถทางทหารของต่างชาติ พร้อมทั้งยืนยันว่ากัมพูชาไม่ต้องการให้ต่างชาติเข้ามาตั้งฐานทัพในประเทศ เนื่องจากขัดต่อรัฐธรรมนูญของกัมพูชา เรือพิฆาต Admiral Panteleev ของรัสเซีย ฝึกร่วมกับเฮลิคอปเตอร์ Ka-27PS ในทะเลจีนตะวันออก เรือพิฆาต Admiral Panteleev สังกัดกองเรือแปซิฟิก กองทัพเรือรัสเซียทำการฝึกร่วมกับเฮลิคอปเตอร์ Ka-27PS ในทะเลจีนตะวันออก โดยทำการฝึกเพื่อค้นหาเรือดำน้ำ ปัจจุบันเรือพิฆาตแพนเทลีเยฟ และเรือบรรทุกน้ำมันอิสโฮราได้เดินทางออกจากเมืองท่าวลาดิวอสต็อกไปปฏิบัติภารกิจในภูมิภาคเอเชีย และกลุ่มประเทศแถบมหาสมุทรแปซิฟิก ท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมข่าวทหารเรือ www.n2.navy.mi.th สำหรับบุคลากรกองทัพเรือสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ระบบสารสนเทศด้านการข่าวขวทรหรือระบบ NICE สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพหมั่นล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย และอย่าลืมเว้นระยะห่างทางสังคม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ